หาเรื่องเขาเฮ้ยคุณทำไมทุเรศอย่างนี้วะคุณคนรุ่นใหม่ว่ะ ดูคุณก็คนรุ่นใหม่ คุณนี่เป็นคนที่ใช้ปากเก่ง พูดเก่ง คุยเก่ง ผมไม่รู้ว่าเรื่องปากของคุณยังใช้เก่งอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าผมไม่รู้นะเป็นเรื่องส่วนตัวของคุณละผมไม่ยุ่ง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้ผมจำเป็นต้องพูด เพราะผมพูดเรื่องพวกคุณนี่มานานแล้วแต่ผมจะเตือนสติประชาชนและคนที่ฟังเรื่องนี้อยู่ สำหรับผมแล้ว กันจอมพลังเป็นคนตั้งใจทำงานจริงๆแต่ไม่รอบคอบ บุ๋มปนัดดา ทำไมคุณไม่หาเรื่องบุ๋มมั้งอะ คุณไม่หาเรื่องบุ๋มเพราะคุณโยงบุ๋มให้คนอื่นไม่ได้นี่ใช่ไหม ถูกไม่ถูก แต่คุณไม่หาเรื่องกันจอมพลังเพราะคุณจับมือกับรังสิมันต์โรมเพื่อโยงกลับไปหาธรรมนัส ถ้าอย่างนี้แล้วไอ้นายกรัฐมนตรีสีเทา อนุทินชาญวีรกุลที่ทำผิดกฎหมายหลายเรื่อง ทำไมคุณไม่เล่นงานเขาบ้างล่ะ ฮะคุณรังสิมันต์โรมแล้วก็คุณไอซ์รัชนก